รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hmm. Is that coffee?
Yes, coffee. Good morning, love.
Morning. Can I have one too, please?
You want coffee? What happened? You usually don't take coffee.
I know, but I smelled and because it smells so good.
สามีไม่ค่อยทานกาแฟ ตื่นมาเช้านี้อยากจะทานซะอย่างนั้นแหละ
May I?
Sure.
Thank you, love. Gonna so win that game. Gonna so win that game.
Coffee.
Bong. Very interesting what New York Times <laughs> is writing this morning.
New York Times. Very intellectual. Yeah, interesting New York Times. เล่นเกมแล้วบอกว่าอ่านหนังสือพิมพ์
กาแฟ
What? Yeah, กาแฟ
ร้อน
Yeah.
มีนมไหม
มีนมไหม
อือฮึ
นิดหน่อย
มีนมไหม
นิดหน่อย
Bong, not this นม here in the coffee.
No, I don't take milk. You don't know that.
So, coffee.
Your fish got so big, Bong. What is it?
เค็ม
เข็มที่ไหนหรอ กาแฟขม
กาแฟ Oh, ขม เค็ม is?
เค็ม is salt.
Oh.
What is it? Did you fart?
What?
แอบผายลม
Bong.
น่าเกลียดมากเลย
Bong.
ไม่มีมาเลย What is it? Move the tray over there. นี่นะ
I think I need
นี่เป็นไร What's wrong with you?
I need to see
See what?
meeting. I have a meeting, Bong. I have a very important meeting. I have to go.
What kind of meeting is Saturday? อยู่ๆก็บอกจะไปประชุม
Important. <laughs>
Go. Take an iPad. It's gonna get smelly.
No, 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 no.
Give it to me.
The iPad gets smelly.
Yeah, go.
เรามีศัพท์เฉพาะที่ใช้กันสองคน เวลาสามีบอกว่าต้องประชุมหรือว่า I need a meeting แปลว่าต้องรีบไปเข้าห้องน้ำ
บอง
What?
ผมคิดว่านมไม่ดี
นมดี
No. Gott, oh Gott, oh Gott.
You mean นม ที่ใส่ในกาแฟเหรอ
Ja. Heide, Heiligsblechle, du, das war ganz schön was ich da abgeliefert hab, da auf dem Klo, du.
I just bought it. I just bought it from supermarket yesterday. มาโทษเราว่านมเสีย นมเพิ่งซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานไม่เสีย It's not because of milk.
Bong.
What?
Bong, it starts again. Oh Gott, oh Gott, oh Gott.
Okay. ก็ไปอีกทีหนึ่งละจริง ๆ ไม่ใช่เพราะนมนะคะ แต่ว่านี่ฤทธิ์กาแฟเลย เคยเป็นไหมคะ คนที่กินกาแฟโดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะคุ้นกับกาแฟเนี่ย กาแฟทำให้เกิดอาการอย่างนี้ได้ Did you know? สำหรับใครหลาย ๆ คน กาแฟเรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่หอมหวนชวนหลงเสน่ห์ แล้วก็ช่วยลดอาการง่วงได้ ขณะที่อีกหลายคนเมื่อดื่มเข้าไปแล้วกลับเกิดผลข้างเคียงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นใจสั่นคลื่นไส้แล้วก็เวียนศีรษะ แต่ในบางรายอาจจะเกิดอาการท้องเสีย จนหลายคนพูดกันว่ากาแฟเป็นเหมือนกับยาระบายค่ะ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ดื่มกาแฟได้ไม่นาน แล้วก็ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำเพื่อถ่ายหนักแล้วก็ แสดงว่าคุณเป็น1ใน 3ของประชากรที่มีอาการดังกล่าวค่ะ หลายคนมักเข้าใจว่าที่กาแฟทำให้ระบายได้ เป็นเพราะคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟมีฤทธิ์เป็นยาระบาย แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง การดื่มเครื่องดื่มอื่น ๆ ที่มีคาเฟอีน เช่น น้ำอัดลม น้ำดำ ก็คงทำให้ท้องเสียเช่นเดียวกัน ข้อที่จริงก็คือ เมื่อเราดื่มกาแฟเข้าไป มันจะไปเพิ่มการหลั่งกรดแกสตรินในกระเพาะอาหาร ซึ่งกรดที่ว่านี้มีความเป็นกรดสูงเพื่อช่วยในการย่อยโปรตีน นอกจากนี้กาแฟก็ยังมีกรดคลอโรจีนิก ซึ่งมันก็จะไปช่วยเพิ่มระดับกรดในกระเพาะอาหารด้วย การเพิ่มขึ้นของกรดนี่เองที่เป็นตัวไปเพิ่มความเร็วให้กระเพาะอาหารทำงานได้ไวขึ้น ซึ่งส่งผลให้อาหารถูกส่งต่อไปยังลำไส้ให้เร็วขึ้นตามกันไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังพบด้วยว่า กาแฟอาจจะมีส่วนทำให้เกิดการหดตัวเป็นจังหวะในลำไส้ อีกทั้งยังเพิ่มระดับของฮอร์โมนในลำไส้เล็กชนิดหนึ่ง รวมถึงกรดแกสตริน ซึ่งก็เท่ากับไปเร่งให้สารอาหารต่างๆ ถูกย้ายไปอยู่ในลำไส้ใหญ่ได้เร็วขึ้น และในที่สุดก็จะกลายเป็นของเสีย และถูกขับออกจากร่างกาย ซึ่งมันสามารถเกิดได้เร็วที่สุดหลังจากที่เราดื่มกาแฟภายใน 4 นาที อย่างไรก็ดีนักวิทยาศาสตร์รู้แต่เพียงว่ามันเป็นผลที่เกิดเนื่องมาจากปฏิกิริยาที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ระหว่างระบบย่อยอาหารกับสารประกอบธรรมชาติที่พบในคาเฟอีน ซึ่งมีอยู่รวมกันกว่าพันชนิด นักวิทยาศาสตร์จึงไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า สารประกอบตัวใดในกาแฟที่เป็นสาเหตุไปกระตุ้นให้เราถ่ายเร็วขึ้นค่ะ หอม สรุปแล้วในกาแฟเนี่ยมีสารเป็นร้อยเป็นพันเราก็เลยไม่ทราบนะคะว่าตัวไหนเป็นผู้ร้าย แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย มันจะมีสารบางอย่างซึ่งเข้าไปกระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ พอไปกระตุ้นของที่อยู่ข้างในก็เลยออกมาเร็วนั่นเองนี่ง่าย ๆเลยนะคะ สามีไปประชุมนานมาก ธุรกิจรัดตัว สงสัยประชุมเครียด หายไปนานเดี๋ยวขอไปดูหน่อย นิดหนึ่งนะคะ What is it?
เอ้ย
Are you okay?
So empty ปง
Did you take my phone to the toilet?
Phone?
เอาโทรศัพท์มือถือไปเข้าห้องน้ำด้วย Are you okay?
ไม่เข้าใจ
Are you okay?
ผมไม่เข้าใจ
How many meeting you had?
หา
5 ครั้ง
หาครั้ง
เข้าห้องน้ำ5 รอบ จะไหวไหมเนี่ยคุณอเล็กซ์ผู้บอบบาง But I saw you.
ผู้ปดบังวัด
Yeah, my phone. Why you take it to the toilet?
ผมไม่รู้ about any phone here.
ผมไม่รู้อะไรก็ผมไม่รู้ เดี๋ยวพักสักครู่นะ จัดการสามีก่อน
Did you know?
No energy anymore?
No.
You want anything?
Maybe some food bong.
What food?
Maybe some sweet, like a cake would be nice.
A cake?
Cake. Cake. Cake.
ถ่าย5 รอบแล้วอยากกินเค้ก
Can I have cake?
I don't have cake in the fridge anymore.
Really?
Yeah.
It's quite disappointing.
And I don't want to go out to supermarket. Maybe I can make something easy. เออ นึกออกละ วันนั้นดูในอินเทอร์เน็ต มีวิธีการทำเค้กให้เสร็จภายใน1 นาที I can make a cake in 1 minute. But you got to help me. I know that you're not that sick. Okay, come on. If you want to eat.
Gosh.
อยากจะให้ช่วยเพราะว่าไม่เคยทำอะไรเองเป็นเลยนะ
But I will help you.
Yeah. เราเรียกเค้กแบบนี้ว่าเป็น quick fix ฝรั่งเวลาเขาพูดถึง quick fix แปลว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาเราอยากทำอะไร แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์พอหรือไม่มีเวลาพอก็ใช้วิธีการง่าย ๆนะคะ เราเรียกเค้กนี้ว่า mug cake สิ่งที่ต้องใช้สำหรับอุปกรณ์ก็คือ mug แก้วกาแฟแบบนี้นะคะ เราจะใช้แก้วกาแฟของ Did you know
You can only do it with this one.
โชว์ ใช่ เพราะว่า
With another one, it won't work.
เป็นการโฆษณารายการทางอ้อมนะคะ
No.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้คือไมโครเวฟแค่ 2 อย่างเท่านั้น บ้านไหนไม่มีเตาอบไม่เป็นไรนะคะ
So what do I have to do?
ส่วน just stay here until I tell you what to do ถามอยู่ได้ ส่วนผสมก็มีที่อยู่ข้างหน้าของเรานะคะ อันแรกก็คือแป้งเค้ก เราใช้ 3 ช้อนโต๊ะ ขออนุญาตอ่านจากกระดาษนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ นี่ปริ้นออกมาจากอินเทอร์เน็ต แป้งเค้ก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
อย่างที่ 2 ก็คือเบกกิ้งโซดา1ส่วน4ช้อนชา Don't mess it up. Oh gosh.
Ah. Ah, okay.
อันต่อมาผงโกโก้2ช้อนโต๊ะ
โกโก้โกโก้สองช้อน
2ช้อนโต๊ะ yeah
หนึ่ง
two don't put too much
Yeah. สอง
ต่อมาน้ำตาลทราย
Done. Quick, quick. What else?
น้ำตาลทรายน้ำตาลทราย
What? Huh?
No น้ำตาลทราย here <laughs> 3ช้อนโต๊ะ <laughs> 3ช้อนโต๊ะ 3 spoon and salt
How much?
1 8
One what?
1 in 8 พอผสมส่วนผสมที่เป็นของแห้งหมดแล้วก็คน
Okay, done.
โอเค done
Next one.
จากนั้นก็เป็นไข่ไก่1ฟอง
หนึ่ง
1ฟอง Careful careful
Okay, look. One hand.
Oh gosh
Huh?
Oh my god
Next one. Come on. What else?
I shouldn't let you helping me.
Why?
Milk
Milk.
2 teaspoon.
2 teaspoon. This is tea.
Yeah. No. Tablespoon.
Mix up tablespoon, huh? Tea? Huh?
Teaspoon แปลว่าช้อนชาคืออันเล็กๆ Tablespoon แปลว่าช้อนใหญ่ๆและน้ำมันพืช
One, zwei. Go ahead. Next. How much?
2 tablespoon
Sure?
งงไหม Teaspoon and tablespoon.
Sure, sure.
Yeah.
หนึ่ง สอง And
And vanilla flavor
vanilla flavor
1/4
off
teaspoon.
teaspoon. 1/4 vanilla.
Yeah.
Okay? And
And then chocolate chip
gosh.
3 tablespoon, but get the new one because otherwise it will be, it has to be dry.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคุณบง
No, it has to be dry. Okay.
หนึ่ง สอง สาม And now stir, stir, stir.
Yeah.
Okay, I'm good in stirring here. Look.
But lightly, lightly, yeah, lightly,
Lightly, lightly, lightly,
lightly.
lightly.
พอคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไมโครเวฟใช้ความร้อนสูงสุดเวลา 1 นาทีเท่านั้น ก็จะได้รับประทานเค้กที่เรียกว่ามัดเค้กแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้บอกว่า 1 นาที แต่สามีทำเนี่ยหลายนาที ถ้าดิฉันทำเนี่ย1นาที What? Don't do that.
Wow, looks so cool. Ow.
Use the
Bong.
Oh,
Look.
really? I mean, that looks not too bad, but what about the taste? You wanna taste?
Bong, but you know we need some cream, whipped cream on top, like this.
จะใส่วิปครีม No, no whipped cream. It's fattening. แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวแอบกระซิบให้ไขมันไม่จำเป็นจะต้องแย่เสมอไป
I can hear you.
I know. <laughs>
Okay, then banana.
ดูเรื่องไขมันโอเคโอเคโอเค banana is fine ดูเรื่องไขมันก่อนว่าทำไม
I want to have banana. Hoi.
ดิฉันถึงบอกว่าไขมันไม่จำเป็นจะต้องแย่เสมอไป
น้องแหม่มจ๋า
สวัสดีค่ะพี่จ้า
พี่มาแล้วจ้าทำอะไรอยู่จ้าเนี่ย
หั่นชีสค่ะทานไหมคะเดี๋ยวหนูป้อน
ก่อนอื่นท่านผู้ชมอย่าตกใจนะครับนี่คือน้องแหม่มครับที่ไม่ใช่กรุณาบัวคำศรีเพราะว่าน้องแหม่มเนี่ยมีความรู้เฉพาะทางด้านของกีฬาเป็นอย่างมาก
ใครบอกคะพี่
พี่นาบอกมาแล้วก็ทีมงานบอกด้วย
จริงเหรอคะ
ชีส
ทีมงานไม่เห็นบอกหนูเลยแต่ชีสเนี่ยทานไหมคะเดี๋ยวหนูป้อน
โอ๊ยตายมันจะดีเหรอจ๊ะบอกพี่ก่อนว่ามันเป็นอะไรอะเนี่ย
ชีสไงเป็นชีสเขียว
ไขมันนะสิ
ใช่ไขมัน
อ้วน
ไม่อ้วนถ้าทานเป็นนะคะจริงๆไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะแต่ว่าหลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆที่พี่จ้อคุยด้วยเนี่ยถ้าเห็นชีสเห็นไขมันอาจจะแบบร้องยี้ถอยหนี พี่จ้อก็เป็นใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้จะมาบอกให้ฟังว่าชีสหรือไขมันเนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์ค่ะ
เมื่อพูดถึงไขมัน หลายคนโดยเฉพาะสาวๆ ก็ถึงกับเบือนหน้าหนีหรือร้องยี้กันเลยทีเดียว เพราะความรู้สึกแรกที่คนส่วนใหญ่มีต่อไขมันก็คือความอ้วน และต้นเหตุของโรคภัยต่างๆ แต่ถ้าเรารู้จักไขมันให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าไขมันมีทั้งประโยชน์และโทษ ซึ่งถ้ามีปริมาณสะสมในร่างกายมากเกินไป ก็จะมีแต่ผลเสีย แต่จะไม่ให้มีไขมันเลยก็ไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ไขมันคือสารประกอบอินทรีย์ที่พบได้ในอาหารหลากหลายประเภท ประกอบไปด้วยธาตุหลัก 3 ชนิด คือคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน มันจึงเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญต่อร่างกายเช่นเดียวกับโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต แต่ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์กลับเป็นไขมันที่ให้พลังงานมากกว่า คือ 9 แคลอรี่ต่อกรัม ซึ่งมากกว่าโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตถึง 3 เท่า ปริมาณไขมันที่พอเหมาะพอดี จึงเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญในการประกอบกิจวัตรประจำวันต่างๆ โดยเฉพาะผู้ที่ใช้แรงงาน หรือนักกีฬาที่ต้องใช้กำลังมากๆ ส่วนประโยชน์ของไขมันในทางเคมี ก็คือช่วยดูดซึมวิตามินประเภทที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มวิตามินที่มีความจำเป็นต่อร่างกายมาก ไขมันยังเป็นฉนวนชั้นดี ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องและกันความร้อนให้แก่เนื้อเยื่อและอวัยวะสำคัญที่อยู่ภายในร่างกาย คอยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ รวมทั้งช่วยทำให้ระบบประสาททำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นไขมันเมื่อรวมตัวกับโปรตีน จะได้เป็นไลโปโปรตีน ซึ่งทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะร่างกายเรามีเซลล์ที่สึกหรอวันละหลายล้านเซลล์ ถ้าขาดไขมัน ผนังเซลล์ก็จะอ่อนแอและตายไปในที่สุด ซึ่งอาจมีผลทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ค่ะ
อร่อยไหมคะพี่จ้อ ไขมันเนี่ยอร่อยไหม
ไม่ผิดที่จะลองใช่ไหมเจ้า
ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าเห็นไหมคะ อย่างพี่จอเนี่ยตอนแรกไม่ทานชีสเพราะว่ากลัวว่าไขมัน แต่จริงๆแล้วไขมันเนี่ยมันก็มีทั้งชนิดดีแล้วก็ชนิดไม่ดี ซึ่งเขาบอกว่ามีชื่อว่า LDL กับ HDL แต่ว่าเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยมาอธิบายอีกทีเพราะว่า คุยกับพี่จอเยอะลืมแล้วค่ะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่นะคะ ก็พี่จอปิดรายการ <laughs> พี่จอ
ไม่ได้บูดใช่ไหม
You start eating already.
Huh?
How was the cake? Maybe with orange juice. How was it? Good?
Where's Marley?
Marley still sleeping.
Why?
Marley เป็นหมา
I miss him. You said you bring him.
มาลี่เป็นหมาของเราตัวเล็กๆจำได้ไหมคะ ตอนนี้ถึงเวลา nap time ก็คือว่าเวลางีบ But
Hot. Tomorrow.
Marley need to nap.
Really?
Yeah. Dog need to nap, dog need to eat like human being, except he doesn't have to work. สุนัขก็เหมือนเราเนี่ยนะคะ คือเขาจะมีแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีตารางชีวิตของเขา ตื่นนอนกินอาหาร เสร็จแล้วก็นอนพักเสร็จ yeah แล้วก็กินเค้ก
กินเค้ก
คือเราเรียกตรงนี้ว่าเป็น biological clock แต่ว่าร่างกายของเรามันรู้ได้ยังไงว่าช่วงไหนเราควรจะทำอะไร เมื่อไหร่ควรจะตื่น เมื่อไหร่ควรจะนอน เมื่อไหร่ควรจะกิน
I think he woke up biological clock.
I know. Yeah. Marley wake up.
ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่านาฬิกาชีวิต นาฬิกาชีวภาพ หรือว่า biological clock ไหมครับ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้น ตื่นเป็นเวลา ตื่นเองนะครับ กินก็เป็นเวลาไม่งั้นเดี๋ยวน้ำย่อยออกมาก่อน สิ่งเหล่านี้คือนาฬิกาชีวิตทั้งนั้นนะครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับ กับเรื่องนาฬิกาชีวิต
Did you know?
คำตอบของคำถามเหล่านี้ คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า นาฬิกาชีวภาพ หรือนาฬิกาชีวิต biological clock ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายตลอด 24 ชั่วโมง โดยเกิดจากการตอบสนองต่อแสงอาทิตย์ อุณหภูมิ และความมืด โลก อยู่ใต้อิทธิพลของแสงจากดวงอาทิตย์ เกิดเป็นวงจรของวัน หรือ circadian rhythm ใช้เวลา 24 ชั่วโมงต่อการหมุนรอบตัวเอง 1 รอบ แบ่งออกเป็น 2 ช่วงคือ กลางวันและกลางคืน ซึ่งก็มีอุณหภูมิร้อนและเย็นไม่เท่ากัน ร่างกายของสิ่งมีชีวิตจึงต้องปรับสภาพตามให้ทัน เพื่อให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น เจ้านาฬิกาชีวภาพตัวนี้ ตั้งอยู่ที่ Suprachiasmatic Nucleus หรือ SCN ตรงสมองส่วนไฮโปทาลามัสทำหน้าที่บริหารจัดการระบบของร่างกาย ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของธรรมชาติ โดยเมื่อมีแสงสว่าง จอเรตินาของตาจะรับแสง จากนั้นมันจะส่งข้อมูลไปให้กับเจ้า SCN SCN ก็จะส่งสัญญาณให้กับร่างกาย พอร่างกายรับรู้ว่ามันมีแสง หลายระบบก็จะเริ่มทำงาน ในทางตรงกันข้าม หากแสงสว่างลดลง SCN ก็จะสั่งให้สมองสร้างฮอร์โมนที่เรียกว่าเมลาโทนิน เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายนอนหลับ ทั้งนี้การตอบสนองต่อแสงดังกล่าว SCN จะยังทำหน้าที่ปรับสมดุลอุณหภูมิ ความดันเลือด การเต้นของหัวใจ วงจรการหลับ การตื่น การกิน การขับถ่ายของเสีย รวมทั้งกำหนดเวลาที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมต่างๆของวันอีกด้วย การนอนหลับ ถือเป็นสมดุลของระบบทุกอย่างในร่างกาย เมลาโทนินจึงเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตมาก ทั้งนี้เมลาโทนินจะถูกปลดปล่อยออกมามากในช่วงกลางคืนเท่านั้น และยังถูกยับยั้งได้ด้วยแสง แม้แสงเพียงแค่ 0.1 ลักซ์ หรือเทียบได้กับแสงในคืนพระจันทร์เต็มดวง ก็มีผลให้ร่างกายชะลอการหลั่งสารเมลาโทนินได้เช่นกัน ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายปัจจัยนะครับที่จะทำให้คุณภาพของนาฬิกาชีวิตของเราทุกคนนั้นเสื่อมหรือว่าด้อยลงไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพฤติกรรมของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกนะครับ ความเครียด การกินอยู่ไม่เป็นเวลา รวมกระทั่งถึงโรคบางอย่างด้วยนะครับ อย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์ หรือว่าโรคประเภทของจิตเภท
คุณอเล็กซ์
Yeah.
Mali wake up.
Really?
Yeah, I take him out.
But now I prepared everything for my nap.
So what are you doing? Mali wake up and you're gonna sleep.
Yeah, because I'm sleepy.
หลับไม่เป็นเวลาแล้วก็กินไม่เป็นเวลาทำให้นาฬิกาชีวิตรวน You know what? Your clock is totally messed up.
Really?
โดยเฉพาะคนที่ทำงานสมัยนี้นะคะ บางทีทำงานดึกๆดื่นๆบางทีแบบกินไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลา ร่างกายของเรามันรวน นาฬิกาชีวิตก็รวน แต่ว่ามีวิธีรีเซ็ตหรือว่าวิธีตั้งนาฬิกาใหม่ค่ะ อย่างแรกคือลองปรับเวลานอนให้เร็วขึ้นค่ะ แต่ว่าค่อยๆ ปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อาจจะปรับให้เร็วขึ้น 1 ชั่วโมงจากเวลานอนปกติ และค่อยๆ ปรับจนกว่าจะสามารถนอนหลับได้ในเวลาที่ต้องการ พยายามอย่างงีบหลับระหว่างวัน เพราะว่าการนอนกลางวันอาจส่งผลให้เรานอนไม่หลับ รบกวนการนอนในเวลากลางคืนได้ค่ะ พยายามฝึกตัวเองให้เข้านอนแล้วก็ตื่นเป็นเวลาเดียวกันทุกวัน แม้ว่าจะนอนดึกหรือว่าเป็นวันหยุดก็ควรตื่นเวลาเดิม หลีกเลี่ยงแสงไฟที่สว่างในเวลากลางคืน เนื่องจากการที่เจอแสงไฟที่สว่างมากๆ จะทำให้ร่างกายตื่นตัวแล้วก็ไม่รู้สึกง่วงค่ะ หากเป็นไปได้ให้หรี่ไฟลงหรือว่าใช้ไฟสลัวในห้องนอนแทน และสุดท้ายคือ หลีกเลี่ยงการทานอาหารหรือว่าออกกำลังกายใกล้เวลาเข้านอน รวมถึงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์เพราะปัจจัยเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวค่ะ และถ้าทำตามคำแนะนำแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำให้ไปพบแพทย์ดีกว่า เพราะว่าการนอนหลับลึกและนอนหลับดีนั้นเป็นกุญแจสำคัญของสุขภาพที่ดีในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยทิ้งไว้ มาถึงช่วงสุดท้ายกับ Quiz You Know นะคะ วันนี้จะถามเรื่องของการนอนหลับค่ะ สารอะไรที่ทำให้เรานอนหลับสบายอยู่ในรายการของเราถ้าเกิดดูเมื่อสักครู่นะคะ ข้อ A เมลาโทนิน ข้อ B โดพามีน และข้อ C เซซามีน ทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ quizyouknow@alkalink.com นะคะ ใครส่งมาท่านแรกแล้วตอบถูกจะได้ ไม่มีเค้กนะคะ
But ไม่มีเค้กนะ
ไม่มีเค้กมีแต่แก้วกาแฟนะคะ
อืม
เค้กเอาไว้วันหลังเดี๋ยวให้คุณอเล็กซ์ทำให้แล้วส่งไปนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอร่อยหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าตัวยังกินไม่หมดเลย ทั้งหมดคือ Did You Know Show นะคะ ติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์ 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงเช้า แล้วก็รีรันอีกครั้ง วันอังคาร 5 ทุ่ม 50 ถึงเที่ยงคืน 20 นาทีนะคะ ทางช่อง 3 SD ช่อง 28
It's my turn actually to say that.
Yeah ช่อง 3 SD ช่อง
20
8 วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ไม่เคยช่วยทำอาหารกินเลย สวัสดีค่ะ
มีนมไหม
มีนมไหม
อือฮึ
นิดหน่อย
<laughs>
Did you know?